สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel กระเป๋าแบบนี้มันขยายได้เด้ มันใหญ่
แม่นบ่
เนี่ยมันกันพุ่นตั้ง 4 2 5 2
แต่เอาให้กูแล้วก็
ตอนนี้ทิพย์กับทีมงานกำลังเดินทางไปสวนแม่น้องนิว
ซักเครื่อง
แม่น้องนิวหันเอาเครื่องเสื้อผ้าน่ะไปซักอยู่สวน และทิพย์ก็เลยเอาเสื้อผ้าไปซักอยู่สวนเพิ่นคือกัน เพราะว่าอยู่เฮือนเฮาบ่มีน้ำ บ่มีน้ำใส่นี่มันต้องถูกอีหลีเด้พี่น้อง
ส่วนหอนเอาตู้ซักผ้ามา
ส่วนแม่น้องนิวเอาตู้ซักผ้าขึ้นรถมา
เหมือนสิทาง
แต่ว่าตู้ซักผ้ามันก็เพแล้วนะพี่น้อง ใส่มาตั้งแต่2021เนาะ ตอนนี้2025 แล้ว
4 ปีเลยได้นักอยู่เด้คนมุดถีบผู้แดนไปใส่เนาะ
เมื่อเทื่อนใส่นำกันเบิด ปั่นทุกมื้อ มื้อหนึ่ง 3-4 เทื่อก็มี เครื่องหลายเด้เนาะ บ่ได้ซักทุก ก็แทบจะวันเว้นวันเนาะ คันแบบว่า คันนั่น
ผู้หนึงมาซักกับผู้หนึงเด้
ผู้หนึ่งบ่ซักกับผู้หนึ่ง
บัดนี้ผู้หนึงไปซักมันก็ลายเด้
นี่คือเครื่องแม่น้องนิว คันโฮไว้ 2-3 มื้อนี่ได้ซัก 2-3 รอบพู้นแหละ
ท้อง
เครื่องลูกเครื่องครัว
ลูก ผ้าห่มแม่ห้อง
ตอนนี้กำลังค้นคว้าว่าสิเจาะน้ำสร้างนี่แหละพี่น้อง ยังบ่ทันได้หารถได้ จักสิราคาเท่าใด ตอนนั้นเราเจาะหั้น 5,000 เราซื้ออุปกรณ์เอง 5,500 บ่
อันอยู่ส่วนนี่หาปัญหาแล้วก็อุปกรณ์รวมๆก็ประมาณ9,000เนาะ
ซื้อ 5,500 ซื้ออุปกรณ์ ประมาณ 9,000 51,000 แหละในการถังบ่อไม้
แล้วแต่เขาเหลือความแห้งของได้เด้
แต่ก่อนนะมันบ่ได้เคยบกเลยพี่น้อง หาก็มาบกปีนี้แหละ จังว่าบ่มีน้ำใช้ ว่าแท้ๆนะ เมื่อคืนนี้ที่บ่ได้ถูแข้ว อาบน้ำแล้วว่าสิถูแข้ว เพราะว่าน้ำเบิด น้ำก็เป่งก็บ่ออก ว่าสิเอาน้ำกิน น้ำกินก็เหลือหน่อยหนึ่ง ก็เลยบ่ได้ถูซ้ำ
เป็นแนวเบิร์ด
<laughs> แนวเบิด บัดนี้พันยามร้อนเนาะ อาบน้ำก็บ่ได้ร้อนเด้ อาบหั้น
ของเขาลกยาก
อันนั้นยังคือเก่าอยู่เด้ เฮาหุกนี่นะ
น้ำเข้มเขาลกยาก
มันเป็นน้ำเค็ม น้ำบ่อนน้ำนองหั้นเด้ น้ำบ่อนเรือนครัวน่ะ น้ำอยู่ลุ่มหั้นมันได้บ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ 2-3 มื้อมาแล้วก็ยังได้บ่ได้ ก็เลยว่าได้ใส่น้ำเค็ม ใส่น้ำเค็มก็บ่แม่นน้ำสิพออีกเด้หั้นน่ะ ทั้งใส่แต่งอยู่ครัวกินก็อยู่ในหั้น แล้วก็อาบน้ำก็อยู่ในหั้น มื้อใดหั้นน่ะ
บ่ได้ซักเครื่องบัดนี้เนาะ
เข้าไปอาบน้ำนะเหลือ 3 โอแต่ละมื้อนะ
ปั่นกันอาบ
<laughs> ก็อาบที่เพชรอะไรที่ก็อาบเบิดแล้วแหละ ภูเขาน้ำลังก็ <laughs> แก้ไขเอาใหม่ ทาน้ำได้แล้วก็ได้ขึ้นมา ได้ใส่ใหม่ มันบ่ได้หลายเด้ เป่งน้ำบ่ได้ก็ มื้อนี้น้ำออกแล้ว ฉันจะรอด จะรอดออกเบิด บ่ได้ซักเครื่องลายมือเด้พี่น้อง ทิพย์ก็เลยว่าได้เอามาซักอยู่พี้ ลืมว่าอยู่พายน้ำหั้นเด้ น้ำบ่ได้อึดเนาะ เฮาก็บ่ได้เอาไปซักอยู่หั่น แต่ตอนนี้มันคือสิแดด แลงๆ เมือจอบเบิ่งก่อน มื้อหน้าเฮาเอาไปซักอยู่หั่น คันเฮายังหาน้ำบ่ได้ น้ำนองหั้นเด้พี่น้อง น้ำเขาเจ้ากั้นพายนั่นเด้ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านตาลโกนแล้ว เส้นทางที่มานี่ก็เป็นเส้นทางที่เพิ่นกำลังสิลาดยางแล้ว สบายได้มาบ้านทิพย์นะพี่น้อง มาเมืองชนเดี๋ยวนี้สบายแล้ว เพราะว่าทางจากหลัก 35 หรือว่าจากเส้นทางเลข 13 ใต้เข้ามาเมืองจำพรหรือว่าแก่งกอกหั้นนะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้ว เพิ่นลงยางใหม่ ตอนนี้ดีแล้วเด้อ ผู้ใดมาก็สบายแล้ว ทางปูยางฮอดบ้านละ แต่ก่อนก็ทางปูยางฮอดบ้านอยู่ แต่ว่ามันขาดแถวแก่งกอกหั้นแหละ มันทางเป่เพ มันດົນແລ້ວເດ້ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นแก้ไขใหม่แล้วก็มาสะดวกสบาย เดินทางมาจากด่านมาหาบ้านก็ประมาณ 78 กิโลเมตร หรือว่าเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็ถือว่าบ่ได้ไกลปานใดเด้ ปกติเฮาไปไทย อย่างเช่นไปกาฬสินธุ์นี่ก็ยัง 100 กว่าโลเนาะ อันนี้มีแต่เท่าใด
ผมพี่แล้ว
ใช่ โอ้ย สิเอาอันนั้นลงจะได้ซะ เครื่องลงจึงได้ ฮอดหน้าแล้วพี่น้อง เสียงก็ยังบ่เซา ไปตากแดดมื้อนั้นละว่าเสียงเป็นแนวนี้เลย เอาเครื่องมาซัก เคยสบายแล้วก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม ไป ลงไป ซักแล้วเอาเมือปั่นอยู่เฮือน โอ้โห เอาซามใหญ่มา <laughs> เครื่องสองกะต่าพุ้นนะ คนเดียวทิพย์ ขายได้บ่นี่ โอ้ย
ใส่มะม่วงดก
เออ มะม่วงกระซอบ่ฮะ มะม่วงไข่
ลาบแถวดิน
เป็นช่างมัน ลาเป็นฮะ
ที่ว่าซักเสื้อ
ป้า แดดดิ ซักได้แซ่นี่ เด้ เครื่องเฮาก็ยังอยู่ในกระทงอยู่
ອັນນັ້ນນ້ອງເຈົ້າກະບອກເລີຍບໍ່ແດງ ເອົາໄອ້ແຫຼະໄປໃສ່ຊະ ເອ້ ມັນຫຼົ່ນເນາະ ມັນຍັງບໍ່ຈັບເນາະ ຖ້າໝາກມ່ວງນະ ມັນບໍ່ຈັບ ໝາກມ່ວງໄຂ່ຕົ້ນນີ້ແຫຼະແຊບ ເອີ ນ້ຳບົກເລີຍ ຜັກອີຫຍັງນະ ຜັກແວ່ນບໍ່ ອືມ ອືມ
เหมือนเนาะพี่น้องแจวเฮา มาหอหน้าแล้ว
ອ່ະດຽວ ນ້ຳປ່າບໍ່
แจวปลาแดกปลาแดกฟ้าข้าวอันนี้
ບໍ່ໄດ້ ຊັກເພັດ
กระเหาะอยู่เก้นกระเพาะอยู่
กระเพาะอยู่หาว่ากิน หมักหวง
บ่ได้กินหมักเพชรนี่กินมะม่วง
ນີ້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 ໜ່ວຍນີ້
ใช่
ນີ້ໜ່ວຍໃຫຍ່ໃນແກະນະນີ້
ใช่
ນີ້ຈັບເລີຍ ມົດແດງຄັນນີ້
ป้าพี่น้อง
ຈັບເລີຍບໍ່ຕ້ອງເດັດ
จำนี่วะ <laughs> ย่าง
ຖ້າເຂົາກິນຄືບໍ່ໄມ່ຍ່າງຊະ
ล้างละ
ນ້ຳเขาอยู่ไกล
นี่พี่น้อง ไม่มะม่วงขายยัง เขามาชุกแซ่บ
โอ้ย
หวานเนอะ
มันแต่กระเทียมเจียว
บ่มีข้าวคั่วแล้วก็บ่มีมะเขือ แข็ง กินได้หอมจ้ะ
ออกไปมันอะไรคือกันติ๊กอ่ะ
เอา
ติ๊กกัน
อ่ะทอก็ซะ
ปลาลายนี่
มาเลยไทย
กุ้งไร
หลบนี้ซะ
พี่ค่ะคือว่าบัดจับเครื่องแล้วมันก็อาไปหน่อย ปะ
ที่ลงอาบนี่จะมาสินอยู่บ่
หึ
ที่ลงอาบน้ำจ้าม <laughs> แต่อ้วนเนาะ
อาก็จะนอนดูแลลูก มึงไม่เอากระทั่งมาใส่ก็ เฮ้ย
อืม
มาพี่บ่ จับกระทั่งมาให้แล้วก็สองอัน เอ้ยอย่าลุกนะแม่สิซักเครื่องก่อนอย่าพาวแม่สิใส่กระทั่งให้ แม่สิใส่กระทั่งให้ออกก่อนลูกเด้ได้พอมาเลยเด้ อันนี้บ่ได้บ่ได้มันมีขี้งัว นี่มันมีขี้งัวออกไปก่อน
อ้วนสิลงล่ะ
ปะนี่ขี้งัวนี่นี่ ไว้ไว้ออกมาเด้ได้พอมาให้แล้วเว้ย ออกก่อน
เฮ็ดคือสิเข้าได้นี่กระทั่ง
<laughs> บ่ลมาฆ่ามัน
ฮะ
<laughs> บ่ลมาฆ่ามัน
อืม เพิ่นว่าให้ลูกเพิ่นเข้ากระทั่งว่าซั่น เบิ่ง
ลูกจอยแท้
ค่าลูกเพิ่นกับกระทั่ง
ไม่เอาไป
แมงนิ้วสักแล้วก็ทิพย์จังสิสัก
กินได้มะ กินแน่ของอะนะ
กระทั่งค่ะกระทั่งกระทั่งตัวใหญ่มันเข้าได้
เสื้อผู้ใหญ่ค่ะ วะเสื้อซูนิบุตรนะเสื้อผู้ใหญ่นะ
โอ้ยถือ
ขับเซย
แม่เลย เป็นยางใส่เครื่องเลย
อืมเฮ้ยกินบ่
บ่ เขาเบิ่งคือแจวแล้ว
แซ่บเด้ทำมันบ่มีข้าวคั่ว อืม
มันกำลังว่าสิ
แต่มันมีน้ำตาล
มันกำลังว่าสิมากินน้ำเบิ่งแจวบ่อยากเป็ด
เอาก็ไปใส่ไหมเอ้า
บ่เลย
ก็ไปใส่ได้เออเป็นกระเพาะ <laughs> เกือบตาย
เดี๋ยวแดง
<laughs> เกือบตาย
บ่ใส่เลยเป็นกระเพาะกินสมนะ
บ้ากระเพาะขึ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ยผู้ใดบ่เป็นกระเพาะนี่
ม่วงลกๆปีนี้ อ้าหมวกไข่นี่ต้นนี้แหละแซ่บ
จนได้มันกระแซบออกมองใคร
บ่ต้นนี้แซ่บ
อืม หืม
ฮะ เอออยากกินปลานั่งมองเฮา
อย่ากินหมูเห่าค่ะ
ยังเกาะ เป็นยังกินไหนเด้อ ห้ามบิด เป็นยัง
<laughs>
นี่บิดเลยนี่ แซ่บเด้ กินบ่ เป็นยังบิดบ่ได้กินเลยเด้นี่บิดกินเลย กินอีกก่อนเด้อมันบ่ได้สุกดอกอันนี้หากินจนมันหมดนี่
ก็ใช้หมดต้นนี่เหรอ
กำลังจะกินมองมองอีหลาจนหมดตดโอ้
อืม บิดหน่อยได้อีกคำกินให้มันหมดเลย
เอาเมื่อใส่กระสอบเมื่อพร้อมแล้วนี่
เอากระสอบมาใส่เด้อบิดเมื่อ
เอาใหม่แมนเอารถบ่
เอาใหม่แมนเอา หมดโหลด ไปหากระสอบกันเด้อ
ไปไปไปเอา
เอามาใส่มังม่วงเนาะ
เออเอาผ่าตัดลงพร้อมเด้อ
เนี่ยหยุดหยุดพี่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 ลาเขาพี่พี่
ตอนนี้แม่น้องนิวซักเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องคิวทิปแล้วมันนี่ โอ้เพิ่นซักแล้วเพิ่นก็ไตอยู่นี่ นี่ซองกระตา แล้วก็พูนอีกกระตาหนึ่ง โอ้ ກັບຄືນຍ້ອນຍຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ใส่ตู้ซักผ้ามาแต่ 2021 ปีนี้ 2025 กลับมาซักมือแบบเดิม อันนี้มันยังน้ำลายอยู่นี่ ซักซังก่อน เสียดายน้ำเขาถอกถิ่ม แล้วก็สิซักเสื้อผ้าที่มันบ่เปื้อนก่อน เป็นหยังอีกบัดนี้ นี่ซิ่นที่ออกงาน ยังบ่ได้ซักเลย มาแล้วก็น้ำขาด น้ำก็ไม่มีใช้เลย เอ้า มันคือออกสีอันนี้ มันคือออกเป็นสีชมพู เป็นน้ำสีแผบบ่ฮู้ แผบคือสีขาว แผบสีขาว เป็นสีชมพู ออกสีบ่ดิ
ทางนี้แม่น้องนิวเพิ่นปลูกต้นนี้ยังเอื้อแดง ต้นบักเผ็ดนะ คุ้มอีหยังนี่ฮะ จะปลูกอีสังนี่
น้ำเต้า
เอ๊ะ มันคือบ่ขึ้นซะ
หากะปลูก
มะเขือนะอันนี้ฮะ
เขียวแล้วหากะปลูก
ปลูกมะเขือเที่ยง ตอนเที่ยงมันบ่ตายหมดแหละ
เหี่ยวหั่นแหละ ปลูกก่อนมันกำลังอันนั้นแหละ
ก็เอามาแต่ไสนะ
ฮะ
เออ ตัวสั่งมา
สั่งมาแต่ไทยเลย มาแต่สวนคือเด้
บักเผ็ดเขียวนี่ฮะ ไม่ใช่ปลูกเลย สิปลูกบักเผ็ดขาวใส่ ฮะ นี่บักเผ็ดขาวแต่ว่า
ขาวแล้วกินหรอ กินหรอเบิดเลย
จิรอเขากินแต่บักเผ็ดนะ ทางนี้มีแต่ต้นบักเผ็ดบ่เนี่ย ในโพนได้สะ เอ๊ะ ไปหาเบิ่งหน่อไม้ก่อน เอ๊ะ ฝนตก บ่แม่น <laughs> ไปยังจะบ่เปิดหมดเนื้อแดงซะ ได้แต่อันเดียวนะ เขาเอิ้นอีหยังเกาะนี่นะ เขาเอิ้นอีหยังเกาะ เออ มันสิซุ่มอยู่บ่ล่ะนี่ฮะ
เปิดโดดนะหัวนะ
ถ้าว่าฮดให้แล้วไวกว่าบ่จัก
แล้วคันเฮามีเวลาคันเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดอย่างอื่นเฮาก็เปิดสปริงเกอร์เอา
เออ ไอ้แหละ หาเบิ่งหน่อไม้ก่อน ก็ตัวนี้บ่เข้าตัวนั้นแม่นบ่นะ ก็ เออ นี่ใช่แม่นบ่ออกบ่
อ้าวเผามันจะมันหมดมันจะออกไหม
อันนั้นบ่แม่นเฮ็ดบดเหี่ยวบ่นะ
ต่อบ่
เฮ็ดหยัง คือสิบ่แม่น นี่คือ มีแต่ต้นมะเขือทางนี้ อันนี้ต้นอีหยังก็ สับปะรด <laughs> ทางผมบ่ได้ปลูกนะ ทางผมบ่ได้ปลูก
ยังบ่ได้ปลูกยังบ่แล้ว
เฮ้ยต้นมะเขือนี่น้อยนี่เนาะ
กำลังปลูกมันกำลังติดเด้ซุมนี้บ่ดินงามนี่มันใหญ่ไว้
เออ
มันงามแล้วขึ้น
หาเบิ่งหน่อไม้ต่อ โอ้ยอาบน้ำเด้
เย็นดีเนาะ
เอ๊ะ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 
มันยังบ่มีแท่งใส่ได้ขึ้นมาสิเลยเด้มันก็เลยยังบ่มี
แหงกระแดกอยู่ ฮะ เออ เอ๊ะตัวบักขะนี่มันตายเนาะ
อันนั้นของจะมันเรื่องจากอะไรเอามาปลูก แต่มันสิตายเลยดิ ตัวนี้หมูเดียวก็ได้มามันงาม
ทางนี้ เอ๊ะตัวมะพร้าวงามเนาะ พี่เดียวบ่นี่มะพร้าวไผ่ที่ต้นตัวนี้ บ่ อันนี้ต้น หยังเนาะ เอ๊ะต้นมะม่วง นี่ใช่จะมะม่วงมากนะ มะม่วงยัง มะม่วงเบา นี่มักซิดา เอ๊ะดอกอ่ะ มันคือยังบ่ใหญ่เออแดง ว่าต้นมาฮะ อืม นี่ต้นหมากมังกรทางนี้ต้นหมากเล่นผักบงหมากเล่นเฮ้อผักกาดนี่ดอกผักบงมันก็เหี่ยวจังสิแมงกินมันเบิ่งพี่น้องนี่กุ้งจักกุ้งจักปลาโหหยิบหยิบหยิบอยู่
กินคนข้าเอ้าเอ้า
หวานแต่ว่าขี้ไข่ออกจากว่าที่คนขาออก
โอ้ยนางโปกคุณแล้วปะทูนะกินชาแท้
บ่มีมันดูได้มันจังมีนะ
ไหนมันเฮ็ด
บ่มี
<laughs>
ไม่มีเลย
อันนั้นก็ฮะ
อืม
ไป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 ไหนคำเลยมันไว้ไล่เครื่องแม่นี่เอาแล้ว
ลงไปโพด
มะม่วงก็ซ้อพี่น้องเอาเมื่อนั้น
แดง
อ๋อเอาเราก็เฮ็ดสูตรอันนี้เอารถไก่ๆเอาก็เด็ดเอา
ก็อยู่ในรถแล้วเนี่ยครับ
<coughs> นี่
อย่าเป่านี่รถได้มันสิระเบิด
เอาตัวลมในไล่งัวมันกิน
ตกกับไข่ออกพามันหัน
ขาลง
หมดมาครบเจ้านี่
ไข่พามันหัน
มันพอ ก็มึงกระทายกระทายก็เอาถุงมา
เอาหมดแดงไปนี้
ตอนนี้แต่ละคนก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วไปอีกมื้อหนึ่งเนาะ มื้ออื่นว่ากันใหม่
มื้ออื่นถ้าวันอาบอีก
<laughs>
5 โมงไหม
มื้ออื่นไปอาบอยู่อันไฟน้ำบ่
เออ มื้ออื่นไปอาบอยู่วัดโพนงามเด้
อาบอยู่เมืองของ
ไปซอกอาบแต่ละบ่อนบ่
ไฟเด้
มื้อบุญบั้งไฟพี่น้อง สำหรับตอนนี้ก็สิเดินทางกลับแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้ว ใกล้สิมืดแล้วเนาะ นี่ ตอนนี้ก็
อยู่สวนสมุนบ่
ใส่
เด้ ผู้ขายน่ะ
ใกล้แล้วบ่ ตัวนั้น ตัวนั้นก็จนบ่ เก็บมื้อนี้แหละ สิเมือผัดกะเพรากิน บ่ มื้อนี้แหละ ไปเอาไป เด้ สวนแล้ววะ
ที่พูน
ใส่
สวนตัวแห่พูน
สวนตัวนั้นบ่
ไปเอาแล้ว
ยังไปเอา ไปหักเอาไปได้
เบิ่งมึงไปเอา
เพราะว่ากะเพราอันนี้มันหอมดีนะพี่น้อง คันกะเพราปลูกบ่ค่อยหอม อันนี้มากะเพราแบบแห้งน้ำหั้นนะ มันเลยหอม สิเมือผัดกะเพรากิน
อันนี้ห้องอันนี้
อ่ะ ตอนนี้ก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ สบายดี
พ่ออยู่บ้านนี้ปันสิกินมื้อ เอามื้อหน้าก็
เมือก็เหี่ยว